สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางนะครับ ครับพอกันมื้อนี้ มาส่วนญาติพี่พี่น้องทุกท่าน ฝึกเพลง พลิกฝึก ไล่ลำเพิ่น ของทางของคุณพ่อบุญมาเขาวงหรืออีกในหนึ่งว่า ลำเพิ่นสุดสะแนนนะครับมา เคียงสายกันเลยครับ A ไม่หนึ่งมีล่ามีกับสายล่างมี สายกลางนี่ล่า สายเทิงสายสามนี่เป็นมีมีต่ำหรือมีผู้เฒ่าร่วมแล้วเป็นมีลามีครับ จำง่ายๆเราขวดหนึ่งเราขวดหนึ่งเนาะครับ ครับผมสิขอเล่นน้ำลองไปก่อนนะครับ ลำเพิ่นทางคุณพ่อบุญมาเขาวงครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อเป็นแนวทางเนาะครับสำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ การ ไอ้ลงคลิปครั้งนี้คือสิเป็นประมาณ ครั้งที่สองที่สามครับ ก่อนหน้านี้ปีกายนี่ผมก็ลงเอาไว้อยู่ ครับ กลับมาปีนี้ก็มาเคาะสนิม กับญาติพิน ทักมาว่า หาบ่เห็น ผมก็เลย มาลงให้ใหม่ หากแต่ว่า รายละเอียด ให้ว่า สิบ่ซ้ำห้าก้อนนั่นวันดอกห้าก้อนนั่น เฮ็ดเทียละสามแถวสี่แถวเที่ยวนี้ เขียนตัวโน้ตให้เลยครับอยู่ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับถ้า พ่อเป็นแนวทาง ถ้าญาติพี่พี่น้องทุกท่านสนใจไล่นี่อีหลีให้กดเข้าไป ใน YouTube ครับ ไล่ลำเพลินทางคุณพ่อคุณมาเขาวง มีอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นลงคลิปไว้เนาะครับมีแต่ รุ่นปรมาจารย์เลยล่ะครับ มวนใส่ดนตรีแล้วก็มวนครับจังผมนี่ก็บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการฝึก ส่วนกันมาฝึกเป็นการแชร์ประสบการณ์ ขันมันมวนเออมักไล่นี่แล้วว่าซั่นพ่อเป็นแนวทาง วิธีการก็คือ จังของผมเนาะครับยกตัวอย่างของผม แคป จังไงที่ผมพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นให้เฮาแคปหน้าจอเอาแล้วก็มาจด จดโน้ตนะครับ จดจดหลายๆรอบ บาดที่นี่ก็มาฟัง ฟังของครูบาอาจารย์ของผู้ใดก็ได้ครับ ลำเพลิน ทางของคุณพ่อบุญมาเขาวง หรือลำเพลินสุดสะแนน สีออกในแนวโดยกันไปหมดนะครับ ลองลองเบิ่งได้ครับบ่บ่เสียหายหยังลำเพลินมีลำเพลินโบราณ ลำเพลินควบสายลำเพลินปล่อยสาย อย่างอันที่ผมส่วนเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ ส่วนฝึกอยู่เดี๋ยวนี้เป็นลำเพลินสุดสะแนน ทางของอาจารย์บุญมาเขาวงนะครับ เป็นเล่นเอาไว้ม่วนแท้ๆครับ ครับลองลองเบิ่งครับบ่บ่เสียหายหยังครับลองลองอีกจักรอบเนาะครับเนาะ ผมก็ฝึกอยู่คือกันเด้ครับนี่ <laughs> บ่แม่นว่าเป็นหรอดิ ครับกับประมาณนี้ครับ อย่าลืมด้วยครับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เฮาฝึกเอาทีละแถว ครับ ว่า แม่นผู้บ่ทันได้ ฝึก เฮาฝึกมื้อนี้ก็บ่แม่นว่าสิเป็นมื้อนี้ครับฝึกไว้เลยครับบ่เป็นหยัง ต่อไปในอนาคต เฮาก็ได้เล่น มันสิเป็นการ ไอ้จ้างนิ้วเนาะครับเนาะจ้างเสีย ครับเฮาฝึกทีละส่ำนี้ มื้อละหลายๆรอบหลายๆรอบ นี่แหละครับคำว่าเพื่อนร่วมทางมีหยังดีก็มาบอกกัน สิบ่ถิ่มผู้ใดไว้ข้างหลังครับ ถามว่าเก่งหรือไปบ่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  คันผู้นั้นบ่ทันเป็นเฮาก็มาซอยกันดึงกันไปครับ มี มีหยังก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกัน มีดีเก็บไว้ให้เจ้าของผู้เดียวบ่แบ่งปันผู้อื่นอันนั้นบ่แม่น นิสัยผมมันดอกบอกง่ายๆ แนวคิดเนาะครับ แนวคิดของผมนี่ คิดว่าฝึกดีดพิณเพื่อดีดให้เจ้าของฟัง บ่ได้ฝึกว่าไปแข่งกับผู้ใด ครับคันเฮาคิดว่าฝึกแล้วไปแข่งกับผู้นั้นเปรียบเทียบกับผู้นั้นเก่งผู้นี้เก่งเฮาสิไปฝึกบ่มีความสุขครับมันสิกดดันเจ้าของ เฮาฝึกไปเรื่อยๆคันมีอารมณ์เฮาก็ฝึกบ่มีอารมณ์ก็บ่ฝึกจังผมมามื้อนี้บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะครับคิดแต่ว่าผมเอาโตโน้ต ลายลำเพลินสุดสะแนนมาฝาก เฮาก็เป็นการว่าง่ายๆว่าเอาโตโน้ตมาให้พี่น้อง ฝึกนิ้ววันดอกครับ ครับเฮ็ดซ้ำๆกันครับ ครับ ไอ้ กับอีกอย่างหนึ่งเนาะครับ ถ้า ผมเรียนอยู่นี่ อยากเบิ่งซากกว่านี้ สิเป็นของอาจารย์ใด อาจารย์ใดก็สร้างเด้อครับ ที่เป็น YouTube เป็นวิดีโอนี่ อยากเบิ่งช้ากว่านี้ให้เฮาเอามือแตะหน้าจอ มันสิขึ้น ตัวหนังสือบรรทัดหนึ่งอยู่อยู่อยู่ทางเทิง ให้เฮาก้มเบิ่ง สัญลักษณ์ตัวคือกลมๆคือหัวน็อตหกเหลี่ยมนี่ อยู่ขวามือครับให้เฮาแตะมองหันละ บัดที่นี่มันสิขึ้นตัวหนังสือใส่ลายหน้าจอเต็มเลย เป็นแถวเป็นแถวให้เฮาก้มเบิ่งอีก หาว่าความเร็วในการเล่นปกติอยู่หม่องใดครับมันก็อยู่เทิงๆประมาณ แถวที่สามที่สี่นี่แหละครับประมาณนั้นล่ะเฮาก็ เอามือแตะมองหันล่ะครับ มันสิขึ้นตัวหนังสือใส่ลายอีก ให้เฮามาเลือกเบิ่งเอาว่า ความเร็วในการเล่นปกติ คำว่าการเล่นปกตินี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาอยากฟังซากอยากให้เล่นซากกว่านี้ ก็กดขึ้นไปยับขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ คันอยากให้ซากกว่านี้ก็ไปอีก ศูนย์จุดห้าศูนย์ มันสิเป็น slow motion ไปอีกนะครับ ก็เฮาก็สามารถเบิ่งนิ้วได้นะครับ ครับ ทุกทุกเพลงทุกก่อนล่ำทุกไล่อีหยังเฮ็ดแบบนี้ได้หมดครับ แต่กี้ผมก็เฮ็ดบ่เป็นดอก บ่กล้าถามผู้ใดอยู่สี่ปี ครับ มาปีที่ห้าก็จังค่อยมาถามลูกถามหลานเพิ่นเขาก็เลยบอกคือผมว่ามังหันล่ะครับ ก็จังค่อยได้มากดนำก้นเพิ่นแล้วบ่อยแต่เบิ่งนำก้นเพิ่นแล้วก็กด stop กดหยุดชั่วคราวเฮาก็มาเล่นนำก้นเพิ่น เล่นนำก้นเพิ่นแล้วก็ไปเขียน เขียนโน้ต นั่นเขาเอิ้นว่าแกะ แกะลายนำเพิ่นนะครับวิธีการ คันสิเร็วๆอยู่นี่นำบ่ทันครับนี่สำหรับผมนะครับคันครูบาอาจารย์ผู้ใดเป็นแล้วผ่านไปเนาะครับเนาะ นี่ก็หมายถึงว่าผู้ผู้ใหม่ๆผู้บ่ทันได้เป็น ผู้ญาติพินหน้าใหม่ผู้กำลังฝึกครับ มีหยังก็บอกกันนะครับผม มีดีอยู่กับตัว หมดชีวิตจากโลกนี้ไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้สู้ดีก็แบ่งกันไปเป็นการแบ่งปันเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กันเนาะครับเนาะ อย่าลืมด้วยครับตัวโน้ตผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง เออครับอีกอันหนึ่ง คันลูกหลานเฮาหรือว่าญาติพี่พี่น้องไอ้หมู่เฮา ผู้คนรู้จัก มีพิณแล้วดีดพิณบ่เป็น ก็ แนะนำเพิ่นว่ากดเข้า YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น ของผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเป็นมาหลายคนแล้วครับ บ่เสียเงินจักบาทครับ กดเข้าไปเบิ่งเลยเนาะครับ ลองลองเบิ่งลองลองเบิ่งผมก็คิดคิดพ้อ ตอนผมหัดดีดพิณใหม่จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ บัด เป็นมาพ่อวัดใดวัดหนึ่งแล้วก็อยากมาบอกพี่บอกน้องบ่แม่นเป็นการสอนนะครับเป็นการแนะนำว่าเฮ็ดจังซี่จังซี่ล่ะอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งของ ท่านนักพิณหน้าใหม่ หรือญาติพิณ ผู้เขามาใหม่เนาะครับผู้ดีดบ่ทันเป็นมีหลายครูบาอาจารย์เพิ่นสอนนะครับ แต่ว่าทางของผมนี่ถือว่าเป็นการแนะนำเป็นการส่วนกันฝึกเนาะครับเนาะครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ